สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะครับ แผนก ช่างกลโรงงาน มีศูนย์การเรียนการสอนและถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องจักรกลสมัยใหม่ ศูนย์การเรียนการสอนและถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องจักรกลสมัยใหม่ มีความร่วมมือของบริษัทเอกชนหลายบริษัทที่เข้ามาร่วมมือกับเรานะครับ ครับทางวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรของเรา นะครับ ในแผนกช่างกลโรงงานได้มีศูนย์ทดสอบ มาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างควบคุม เครื่องกลึง CNC ระดับหนึ่งนะครับ และสาขา ช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติระดับหนึ่ง วันนี้เราได้มีการทดสอบในสาขา เครื่องกลึงช่างควบคุมเครื่องกลึง CNC ระดับหนึ่งนะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้ทดสอบ อาจารย์ ชัยนรงค์ นะครับ แล้วก็ อาจารย์ไพลินตรงศูนย์นะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ และท่านอาจารย์ฤทธิเดชพรหมดำ มาร่วมเป็นกรรมการทดสอบในสาขาช่างควบคุมเครื่องกลึง CNC ระดับหนึ่ง ในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูบรรยากาศในการทดสอบ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงาน ในการทดสอบในสาขาช่างควบคุมเครื่องกลึง CNC ระดับหนึ่ง นะครับ เป็นตัวชิ้นงานที่ ผู้เข้ารับการทดสอบ ผลิตชิ้นงานออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการทดสอบอีกสาขาหนึ่งคือ ช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติระดับหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้มีการทดสอบในสาขาช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติระดับหนึ่งด้วย นะครับ ตัวนี้คือชิ้นงาน ที่ผู้เข้ารับการทดสอบ ได้ทำการผลิตชิ้นงานออกมาให้ได้ขนาด นะครับ โดย มีผู้ทดสอบได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านอาจารย์ปฏิยาจาก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สุพรรณบุรีนะครับ และ ท่านอาจารย์พลเทพ จิอูจากวิทยาลัยเทคนิคลำพูน นะครับ และท่านอาจารย์ อนุพงษ์จอมกันจากวิทยาลัยเทคนิคลำพูน นะครับ มาเป็นผู้ทดสอบในสาขาช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติ ในวันนี้นะครับ ในแผนก ช่างกลโรงงานวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับเราได้รับ เครื่องกัด ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนในการสร้างเครื่องกัด CNC 5 แกนนะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ในการกัดชิ้นงานออกมานะครับ เป็นการผลิต พวก ของที่ระลึกนะครับ โดยผู้นักเรียนหรือผู้เรียน ได้ ใช้โปรแกรมหรือจากการเรียนการสอนในการผลิตออกมานะครับ การกัดด้วยเครื่องจักร CNC นะครับมี เครื่องจักรที่ให้นักศึกษาได้เรียน และได้ผลิตชิ้นงานจากศูนย์บ่มเพาะ โดย ผลิตตัวอักษรจากพลาสวูดนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นผลงานของ ผู้เรียนที่ได้มาเรียนและ ได้มา ดำเนินการในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นะครับ เพื่อทำของที่ระลึก ในการเป็นผู้ประกอบการในอนาคตในวันข้างหน้านะครับ ครับก็แผนกวิชาช่างกลโรงงานก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจในการสมัครเข้าเรียน มาสมัครเรียนนะครับ ในระดับปช รับนักศึกษาที่จบม.3 หรือมัธยมศึกษาตอนต้นมาเข้าเรียนในสาขาวิชาช่างกลโรงงาน และในระดับปส รับผู้เรียนจาก มัธยมศึกษาตอนปลายหรือม.6 มาสมัครเข้าเรียนหรือ จบจากปช ก็มาสมัครเข้าเรียนได้และของเรายังมีในการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีการผลิตนะครับและมีเครื่องจักรพื้นฐาน ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งเครื่องจักรอัตโนมัติและห้อง ปฏิบัติการต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับที่ จะมาทดสอบ ในสาขาช่าง ควบคุมเครื่องกลึง CNC และสาขาช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติระดับหนึ่งนะครับ เข้ามาทดสอบที่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้นะครับ และในอนาคตวันข้างหน้า กำลังจะดำเนินการในการเปิดศูนย์ทดสอบในสาขา ช่าง เขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ และในสาขา ช่างควบคุม คุณภาพเครื่องมือวัดระดับหนึ่งขอขอบคุณนะครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร และผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกำแพงเพชร ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรครับ ขอบคุณครับ